สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ให้มาดูแมวนะคะ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นหน้าฉากนะคะทุกคน วันนี้จะมาร้องเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังนะคะ เป็นเพลงที่ให้คติอย่างดีนะคะ แล้วก็เสียงไม่ให้ คีย์ไม่ได้ เอาเสียง มายเลิฟ เอาคีย์ของ มายเลิฟ นะคะทุกคน ทนฟังในเด้อพี่น้องนะคะ บ่ม่วน แต่หากอยากสิมาร้องให้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตนี่แหละเนาะ เอามาฟังกันค่ะทุกคน ชีวิตเหมือนดังละคร จะเล่าเป็นกลอนให้ฟังสักนิด จะเล่านะคะ เอาใหม่ <laughs> คีย์บ่ให้ เสียงก็บ่ได้ เห็นบ่ล่ะ ชีวิตเหมือนดังละคร จะเล่าเป็นกลอนให้ฟังสักนิด ฟังนะพี่น้องญาติมิตร จะเล่าชีวิตพิมพาให้ฟัง เมื่อก่อนจะดังนั้นมาอย่างไร หนูนี้เป็นลูกชาวนา หนูนี้เป็นลูกชาวนาบ้านพิมพาอยู่ชัยภูมิ ความแล้งคือมรสุมละมารุมมาตุ้มให้หนูลำบาก จึงจำพลัดพรากหาเรียนร้องรำ ลุงใหญ่อยุธยาเป็นคนนำพาให้อัดแผ่นเสียง สรเพชร พิญโญเรียบเรียง เป็นคนเทียบเสียงแต่งเนื้อทำนอง ให้พิมพาร้องก้องดังทั่วแดน น้ำตาเมียซาอุนั้นสาวหมอลำจำได้กะแม่น กลอนตามหาสามีกะแม่น แฟนอ้ายแม่นส่งเสริม หัวกะเริ่มยังดังส่ำนี้ ขอบคุณไมตรีของญาติพี่น้อง ประคับประคองพิมพาไว้ หนูดีใจนักหนา หนูดีใจนักหนา เพราะพิมพาได้ไถนาคืน จำนองเอาไว้หลายหมื่น ได้ไถนาคืนพ่อแม่ดีใจ ไม่ต้องอายใครเหมือนดังแต่ก่อน ด้วยแรงศรัทธาพี่น้อง ช่วยเชียร์นักร้องนักรำคนจน ประกอบกับฟ้าเบื้องบนชุบให้คนจนมีชื่อทั่วไป ยกให้เหนือหัวผู้มีพระคุณ ตราบโลกหยุดหมุนก็จะไม่ลืม แสนปลาบปลื้ม หนูบ่ลืมแฮงใจน้องพี่ คันบ่ซั้นกะบ่ดังส่ำนี้ จักสิลี้แม่นอยู่ไส คันน้องใหม่ลำไปบ่ม่วน บ่คิดว่าชวนของป้าเด้อ